ถือฤกษ์ดีในวันนี้นะครับเป็นวันแม่ทางครอบครัวกิตติกรเจริญก็เลยถือโอกาสจัดงานต้อนรับคุณบิ๊ก D2B จากการป่วยอาการทางสมองกลับเข้าบ้านอย่างเป็นทางการครับ หลังจากแพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ทางครอบครัวของคุณบิ๊กไม่ขอให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายภาพตอนที่บิ๊กอยู่ในบ้านครับเพราะต้องการให้อาการดีขึ้นก่อนกว่านี้ส่วนทางคุณแม่ยุพาก็ขอพรให้ในวันแม่ครับให้ลูกชายได้หายกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมจะได้พาบิ๊กไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างที่เขาเคยประทับใจในช่วงวัยเด็กครับ
วันนี้พูดทุกวันนะ
พูดว่าอะไร
ก็พูดกับเขาว่า ให้หายเร็วๆอะไรแบบนี้บอกแม่ รักหนูนะหนูฟื้นเร็วๆอะไรก็พูดกับเขาเรื่อยๆ เขาก็ฟังแต่ไม่ทราบว่าเขารู้สึกยังไง
ส่วนอาการล่าสุดของบิ๊กนั้นนะครับคุณพ่อและคุณแม่บอกว่าขณะนี้ดีขึ้นมากแล้วครับแต่ก็ต้องทำการกายภาพบำบัดและคอยติดต่อกับแพทย์เจ้าของไข้อยู่ตลอดเวลาพร้อมกับให้ยาวอริโคนาโซมเพื่อป้องกันเชื้อราในสมองเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้นะฮะอาการโดยรวมเนี่ยคือยังทรง นะครับยังทรงอยู่นะฮะหมายถึงว่าการรับรู้ได้ยินอะไรพวกนี้ก็เหมือนที่เคยบอกไปคราวที่แล้ว นะครับหมายถึงว่าสมองเนี่ยต้องการพักฟื้นอีกพอสมควรแล้วก็ ในสภาพร่างกายนี่ใช้ได้ นะครับแต่ว่าจะต้องคอยกายภาพบำบัด ลักษณะของกล้ามเนื้ออะไรพวกนั้นนะครับ สภาพร่างกายนี่สมบูรณ์ดีทุกอย่าง นะฮะ ก็มีกายภาพบำบัดนะฮะก็แล้วกิจการฟื้นฟูที่ต้องทำให้เขา รู้สึกขึ้นมาอะไรมาแต่ว่าระยะเวลาตรงนี้เนี่ยถ้าสมองมันสั่งการได้ก็โอเคก็คิดว่าส่วนต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆกลับเข้ามาแต่ตรงนี้ต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลาพอสมควร
ส่วนเรื่องค่ายาและค่ารักษานะครับก็ตกอยู่ที่เดือนละกว่า 100,000 บาทนั้นนะครับทางค่าย RS ก็ยังคงให้การช่วยเหลือและออกค่าใช้จ่ายให้เหมือนเดิมครับซึ่งเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณบิ๊กได้หายไวๆอีกแรงหนึ่งนะครับ
อยู่ข้างกันในจะมีฉันอยู่
ก็อาการดีขึ้น